ซ้ายขวาซ้ายทุกอย่างก้าวนั้นมีความหมาย
สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับพวกเราเช่นเคย SHB Channel ค่ะ
Channel
วันนี้เรามาอยู่ที่ไหนคะเนี่ยน้องฟ้า
วันนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่หาดหฤทัยค่ะ
ใช่ค่ะนะคะ ในช่วงเวลา2-3วันที่เป็นวันหยุดที่ผ่านมานะคะ
ใช่ค่ะ
พวกเราสมาชิกพระหฤทัยรวมถึงคุณครูพระหฤทัยก็
ค่ะ
มาร่วมจัดกิจกรรมหรือร่วมอบรม
ยุวธรรมทูตนั่นเองค่ะ
ยุวธรรมทูตนะคะ ซึ่งเป็นงานส่วนหนึ่งที่คณะของเรากำลังจะเริ่มใช่ไหมคะ
นี่เริ่มที่จะทำต่อนะคะ
นะคะ ก็เป็นอย่างไรบ้างหรือมีบรรยากาศอย่างไรบ้าง
ไปกันเลยไหมคะซิสเตอร์ ไปกันเลยค่ะ
นั้นเราไปกันเลยค่ะนั่นยิ้มค่ะ
ไปเลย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 ค่ะไปเร็ว ค่ะอย่างที่เมื่อสักครู่นี้ซิสเตอร์ฟันได้บอกไปแล้วนะคะว่าเราจะมา นอกจากเราจะมาสัมมนาแล้วเราก็ต้องมารู้จักกับผู้ให้การ อบรมของเราในวันนี้นะคะนั่นก็คือวิทยากรของเราก็คืออาจารย์สมบัตินะคะ
ว้าวขอเสียงปรบมือไหมคะไม่มีใครตบมือแล้วก็ตบมือ
สวัสดีครับ
ค่ะอยากให้อาจารย์ได้พูดเกี่ยวกับแนวทางในงานอบรมครั้งนี้ค่ะที่อาจารย์มาให้กับพวกเรา
หลักของยุวธรรมทูตก็คือมีการอบรมสี่อย่างนะครับ เพื่อให้เด็กๆเนี่ยหนึ่งรู้คือได้รู้จักพระเยซูเจ้านะครับ ได้รู้จักพระเยซูเจ้า ได้รู้จักบรรดานักบุญบรรดาพระสาวกและก็การแพร่ธรรมของพระศาสนาจักรของเราสองเมื่อรู้แล้วก็คือทำให้เด็กๆเนี่ยรักพระเยซูเจ้า รักพระศาสนาจักรรักบรรดานักบุญแบบอย่างของเราสามเมื่อรู้รักและนี่เด็กๆจะต้องรู้จักการแบ่งปันออกไปแบ่งปันทั้งทางด้านจิตใจทางด้านวัตถุที่พวกเขาสามารถทำได้ และอย่างที่สี่ก็คือยุวธรรมทูตต้องก้าวไปด้วยกันก็คือต้องมีความรักความกลมเกลียว แล้วก็ไปเป็นหมู่คณะเหมือนกับซีนอดในปีนี้ที่เราว่าต้องก้าวไปด้วยกันครับนี่คือหลักของยุวธรรมทูตของเราเลย
สรุปแล้วหลักของยุวธรรมทูตก็มี
รู้
รู้
รักแบ่งปันแล้วก็
รัก แบ่งปัน
แล้วก็
ก้าวไปด้วยกัน
ก้าวไปด้วยกันครับ
ในสิ่งหลักนี้จะเป็นอย่างไรนั้นไปติดตามชมการอบรมได้เลยค่ะ
ไปเลยค่ะ
ซ้ายขวาซ้ายทุกอย่างก้าวนั้นมีความหมายฉันเป็นผู้เดินทางที่ติดตามองค์พระเยซู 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 ซ้ายขวาซ้ายทุกอย่างก้าวนั้นมีความหมาย ฉันเป็นผู้เดินทางที่ติดตามองค์พระเยซู ซ้ายขวาซ้าย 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 ซ้ายขวาซ้ายทุกอย่างก้าวนั้นมีความหมาย ฉันเป็นผู้เดินทางที่ติดตามองค์พระเยซู ซ้ายขวาซ้ายทุกอย่างก้าวนั้นมีความหมาย ฉันเป็นผู้เดินทางที่ติดตามองค์พระเยซู ซ้ายขวาซ้ายทุกอย่างก้าวนั้นมีความหมาย ฉันเป็นผู้เดินทางที่ติดตามองค์พระเยซู ซ้ายขวาซ้ายทุกอย่างก้าวนั้นมีความหมาย ฉันเป็นผู้เดินทางที่ติดตามองค์พระเยซู ซ้ายขวาซ้ายทุกอย่างก้าวนั้นมีความหมาย ฉันเป็นผู้เดินทางที่ติดตามองค์พระเยซู
ค่ะเมื่อสักครู่ก็เป็นบรรยากาศของการอบรมใช่ไหมคะ
ค่ะ
วันนี้พวกเราก็อยากเสนอบทเพลง ยุว
ยุวธรรมทูตนะคะหรือมาสยุวธรรมทูตนั่นเองค่ะซิสเตอร์
ใช่ค่ะซึ่งในการอบรมครั้งนี้นะคะพวกเราก็คิดท่าประกอบใช่ไหมคะน้องฟ้านะคะก็โดยการนำของซิสเตอร์และก็บรรดาคุณครูในเครือคณะของเรานะคะ
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ ซิสเตอร์ ขอเชิญพวกเรามาเต้นพร้อมๆกับพวกเรากันเลยนะคะไปเล
ไปเลย
ย
พวกเรายุวธรรมทูตร่วมใจพันผูกด้วยรักสมัครสมานติดตามพระคริสต์ด้วยชีวิตที่เป็นพยานประกาศพระนามขององค์พระเยซู พวกเราจะรัก รับใช้ผู้อื่น ใจหยัดยืนตามวาจาที่พระองค์สอนจะเสียสละแบ่งปันด้วยใจอาทรชวนเพื่อนพี่น้องมาเป็นศิษย์ของพระองค์ มาเรามารู้จักและรักพระเยซู มาเชิดชูชีวิตเป็นศิษย์และติดตามทำทุกอย่างด้วยรักประกาศในเรื่องความรักของพระองค์ให้ก้องไปทั่วโลกา พวกเรา ยุวธรรมทูตร่วมใจพันผูกด้วยรักสมัครสมานติดตามพระคริสต์ด้วยชีวิตที่เป็นพยานประกาศพระนามขององค์พระเยซู พวกเรายุวธรรมทูตร่วมใจพันผูกด้วยรัก สมัครสมานติดตามพระคริสต์ด้วยชีวิตที่เป็นพยาน ประกาศพระนามขององค์พระเยซู พวกเราจะรัก รับใช้ผู้อื่น ใจหยัดยืนตามวาจาที่พระองค์สอน จะเสียสละแบ่งปันด้วยใจอาทร ชวนเพื่อนพี่น้องมาเป็นศิษย์ของพระองค์ มาเรามารู้จักและรักพระเยซู มาเชิดชูชีวิตเป็นศิษย์และติดตาม ทำทุกอย่างด้วยรัก ประกาศในเรื่องความรักของพระองค์ ให้ก้องไปทั่วโลกา พวกเรายุวธรรมทูต ร่วมใจพันผูกด้วยรักสมัครสมาน ติดตามพระคริสต์ด้วยชีวิตที่เป็นพยาน ประกาศพระนามขององค์พระเยซู ประกาศพระนามขององค์พระเยซู ประกาศพระนามขององค์พระเยซู
ค่ะวันนี้พวกเรา ต้องขอลาไปก่อนนะคะ แต่อย่าลืมกด บ๊ายบาย
ซ้ายขวาซ้ายทุกอย่างก้าวนั้นมีความหมาย